โอเคทั้งหมด 12 บทเนาะเดี๋ยวเราเริ่มต้นบทที่ 1 ของเราวันนี้ก่อนเนาะวิชา LGM 309 International Logistics Management หรือถ้าหลักสูตรของ 58 จะเป็น Global Logistics วิชานี้เป็น Logistics ที่เป็นกิจกรรมต่างๆ นั่นแหละ แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เป็น Logistics ระหว่างประเทศ เบื้องต้นบทที่ 1 วันนี้ เดี๋ยววันนี้ขอให้เซ็นชื่อด้วยการเขียนและเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ก่อน รอบหน้าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปพบเจอทุกคนเนาะที่ขอเบอร์โทรศัพท์ก็คือขอให้เป็นเบอร์จริงๆเผื่อมีธุระอะไรอย่างเงี้ยไม่โทรไปยืมตังค์เนาะไม่โทรไปจีบเนาะ เนาะขอเบอร์จริงๆโอเควันนี้บทที่1 หนึ่งครั้งเนาะหนึ่งครั้งครั้งแรกของเราไม่ได้นานเนาะไม่ได้นานเป็นเบื้องต้น introduction ให้เราเข้าใจถึงระบบของธุรกิจที่เป็นธุรกิจระหว่างประเทศ มี2ส่วน international business อันนี้แปลความได้ว่าอะไรเอ่ยแปลภาษาไทยก็คือ business คือ ธุรกิจ international ก็คือ ระหว่างประเทศธุรกิจระหว่างประเทศและ globalization ตรงนี้คิดว่าอะไรเอ่ย globalization รู้จักคำว่าสากลไหมเอ่ยสากล เนาะทุกๆอย่างอะไรที่มันเป็นสากลเนาะเราทำธุรกิจภายใต้เรื่องของ globalization ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าบริการวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีความเป็นสากลหรือมีความคล้ายคลึงกัน โดยเกริ่นเบื้องต้นก่อนเนาะเบื้องต้นอันนี้เพิ่มเติมมาไม่มีในตัวเอกสารเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่มีในตัวเอกสารแต่มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงเนื่องจากแสงมันปิดพออาจารย์ปิดแล้วมันห้องนี้มันจะมืดมืดไปเลยอ่ะมืดไปครึ่งห้องก็ดูภาพรวมเดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังก่อนเบื้องต้นสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราก็ทำไม่ได้ทำธุรกิจอะไรก็มีผลิตอะไรก็ ให้กัน ทำกับข้าวก็แบ่งไม่ได้มีการซื้อขายไม่มีหน่วยเงินตราเนาะก็บ้านนี้ทำแกงก็เอาไปแบ่งบ้านนี้มีข้าว เกี่ยวข้าวมาสีข้าวมาก็แบ่งกัน เริ่มมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเริ่มมีการใช้เงินเริ่มมีการใช้เงินเราเห็นตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนาะรุ่นยุคของประเทศไทยของเราก็เริ่มมีหน่วยเงินตราเหรียญพดด้วงเหรียญกระสาบก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันทีนี้ก็ในระหว่างแลกเปลี่ยนซื้อขายกันเนี่ยใครมีอะไรมามีล้นตลาดเขาเรียกว่าล้นตลาดก็คือมี มากเกินความต้องการ ก็นำส่วนนั้นเนี่ยไปขายทำเป็นเงินเข้ามาในครอบครัวเนาะอันนี้ก็คือยุคสมัยก่อนที่มีการซื้อขายกันไม่ได้ตั้งเป็นกิจการไม่ได้มีการระดมทุนไม่ได้มีพนักงานเป็น คนในครอบครัวช่วยกันทำเนาะช่วยกันทำ จับปลาพ่อจับปลา แม่ทำกับข้าวแกงเป็นแกงปลาลูกเอาไปแบ่งลูกเอาไปขายแบบนี้เป็นเบสิกทั่วไปตั้งแต่สมัยก่อน จนไปเรื่อยๆวัฒนธรรมเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีการทำสงครามหลายๆประเทศเริ่มล่าอาณานิคมอันนี้พูดถึงออกไปในต่างประเทศและเริ่มล่าอาณานิคมเริ่มมีการทำสงครามโลกเนาะทำสงครามโลกในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือภายใต้ส่วนเนี้ยหลังทำสงครามก็คืนดีกันเนาะหลายๆประเทศก็มีการเข้ามา เนาะล่าอาณานิคมเข้ามาแลกเปลี่ยนเอาวัฒนธรรม เอาขนบธรรมเนียมเช่นสมมติว่าสมัยก่อน เข้าไปในแอฟริกาแอฟริกายังไม่ได้สมมติยังไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอังกฤษเข้าไปเอาอะไรเข้าไปด้วยเอาภาษาเอาวัฒนธรรมเข้าไป เอาความเจริญเทคโนโลยีเอาเรื่องของการผลิตที่เป็นภูมิปัญญาของคน ชนชาติยุโรปเอาเข้าไปในแอฟริกาเอาเข้ามาในเอเชียเริ่มเห็นวิวัฒนาการในยุคนี้เป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มมีการเปลี่ยนสังคมจากสังคมที่เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนถักทอทำกับข้าวแบบ ชิวๆชาวบ้านเปลี่ยนมาเป็นเครื่องจักรเริ่มมีไอน้ำเริ่มมีวิวัฒนาการเข้ามา เริ่มมีความเจริญเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตเริ่มไปตั้งแต่สูตรการผลิตใครทำอะไรได้แลกเปลี่ยนการทรัพยากรเอเชียมีทรัพยากรป่าไม้มีแร่ธาตุก็เอาไปแลกเปลี่ยนกับอเมริกาอเมริกาก็มีการใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือนำเข้ามาถลุงแร่บ้างเอามาตัดต้นไม้ทำนู่นทำนี่แลกเปลี่ยนกันที่มาที่ไปไล่ไปเรื่อยๆ200 ปีไล่หลังมาเริ่มมีวิวัฒนาการเริ่มเปลี่ยนไป ส่งผลกระทบอย่างไรตัวสีแดงตรงนี้นิดนึงอาจารย์อ่านให้ฟังก็ได้ตรงนี้มันจะตัวเล็กนิดนึงส่งผลกระทบต่อสภาพสังคม จากที่เป็นหัตถกรรมเกษตรกรรมคนต่างชาติเข้ามาก็เริ่มเอาวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาด้วยพอเขาออกไปคนกลุ่มเหล่านี้ จากเป็น เหมือนบ้านป่าก็เริ่มผลิตได้เริ่มมีเครื่องจักสานเริ่มมีเครื่องจักรไอน้ำเริ่มทำมาค้าขายกันเริ่มมีความเจริญรุ่งเรืองผลิตสินค้าและบริการได้มากขึ้นจนมันสามารถผลิตได้เป็นล็อตใหญ่ๆล้นตลาดคำว่าล้นตลาดก็คืออะไรเกินความจำเป็นเกินความต้องการแล้วอะ สมมติว่าในหมู่บ้านมี10หลังคาเรือนก็แบ่งไปทั่วแล้วพอดีผลิตมาได้ครั้งหนึ่งวิวัฒนาการเครื่องจักรดีมากผลิตได้เป็นร้อยๆชิ้น10หลังคาเรือนใช้ไม่หมดก็เริ่มที่จะค้าขายกันพอขยายไปเรื่อยๆขายไปในประเทศ ขออภัยขายไปในหมู่บ้านก่อนเต็มอิ่มและขยายออกไปขอบเขตเป็นจังหวัด เป็นระดับประเทศพอทั้งประเทศเริ่มมีสินค้าและบริการได้แล้ว ล้นตลาดเต็มไปหมดเลย ก็เริ่มที่จะหาแหล่งขายใหม่ เริ่มที่จะมีลูกค้าคนใหม่ เริ่มที่จะหาแหล่งที่ยังไม่เคยมีสินค้าของเรา เราไปเปิดตลาดดูซิว่า ถ้าฉันเอาไปขายนอกประเทศแล้วเนี่ย สามารถทำกำไรให้เราได้มากขึ้น ก็น่าที่จะไป เริ่มมีการแลกเปลี่ยนกันตั้งแต่วัตถุดิบ ไปสั่งซื้อน้ำมันมาจากตะวันออกกลางมาผลิต ไปสั่งซื้อเครื่องจักรจากญี่ปุ่นมาผลิต ฉันมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะ ฉันก็สั่งเครื่องจักรเข้ามาผลิต ผลิตเสร็จขายให้ในประเทศ ในประเทศเสร็จล้นตลาดเต็มความต้องการ ก็ผลักออกไปต่างประเทศไปหาแหล่งรายได้อื่นๆ การที่จะออกไปตรงเนี้ยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมันจะมีผลที่เราจะต้องพิจารณาสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องก็คือสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมในขณะนั้นเป็นอย่างไร มันเป็นที่มาของสไลด์ถัดมา หลักการง่ายๆที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจ ประเด็นตรงนี้เป็นรูปมาเฉยๆ เดี๋ยวเราได้เรียนในบทที่2 วิธีการพิจารณา หนึ่งเลยถ้ามองในรูปนี้ให้หนูตั้งลองคิดตามอาจารย์ไป สมมติถ้าเราเปิดบริษัท แล้วบริษัทของเราอยู่ในไทย เราเป็นคนไทย เราย่อมรู้ดีถึงวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมต่างๆของประเทศไทย หนูเป็นคนไทย หนูรู้จักการเมืองไทยในปัจจุบันไหมเอ่ยว่าการเมืองไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไร เป็นยังไงเอ่ย ก็กึ่งๆกลางๆเนาะเป็นลูกครึ่งอยู่เนาะว่าอย่างไรดี อันนี้เรารู้จักตัวเราเองดีอยู่แล้ว เศรษฐกิจไทยหนูรู้จัก วัฒนธรรมไทยยิ่งเป็นคนไทยยิ่งต้องรู้จัก ถ้ามองภาพกลับกัน ถ้าหนูเป็นคนไทยแต่อยากจะเปิด ธุรกิจที่พม่าหนูต้องศึกษาดูเลย ไล่ไปเรื่อยๆ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ หลักการง่ายๆก็คือเครื่องมือในการพิจารณาสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศ หรือถ้าเรียนในอดีตมันจะเครื่องมือก็คือ PEST Analysis PEST PEST Analysis วิธีการพิจารณา P ตัวแรกก็คือ political หรือการเมืองด้านบน การเมืองเมื่อกี้ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมเอ่ย ทุกคนก็มีประเทศต่างๆ ก็มีหลักของตนเอง การเมืองเป็นประชาธิปไตยเริ่มหลั่งไหลไปซึมเข้าไปในทุกๆประเทศเนาะต่างประเทศเช่นอเมริกาไปล่าอาณานิคม เข้าไปเผยแพร่วัฒนธรรม เข้าไปเผยแพร่เรื่องของการเมืองในประเทศนั้นๆ จนกลายเป็นหล่อหลอมมาเป็นการเมืองณปัจจุบันของทุกๆประเทศ การเมืองแบบคอมมิวนิสต์เช่นเกาหลีเหนือ ประเทศจีนก็มีประวัติศาสตร์มายาวนาน อันที่สอง P ไปแล้ว E Economic เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเงินนี่สำคัญในการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโลจิสติกที่ไปเปิดสาขาในต่างประเทศ MacBook Apple iPhone หรือ Samsung ของเกาหลี ต้องดูเรื่องของ เงินทองของประเทศนั้นๆ GDP อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินลูกค้าของเราที่เราจะมองดูเช่นสกุลเงินดอลลาร์มาเทียบกับสกุลเงินบาทอยากจะเอา iPhone 10 มาขาย เจ้าของก็คือ บริษัทไม่รู้ใครที่ถือหุ้นไปตั้งแต่สตีฟ จ็อบส์เลยเขาอาจจะต้องมาเล็งเห็นและสมัยก่อนว่าสกุลเงินประเทศไทยเรื่องของเศรษฐกิจมีกำลังซื้อสินค้าของฉันมากน้อยเพียงใด นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจ PE ต่อมา S ตัวนี้หนูจะสังเกตได้ว่าอาจารย์เอารูปตัว นี้มาก็คือเรื่องของชาติพันธุ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปคนผิวเข้มคนผมหยิกเด็กตาสีน้ำตาลตาสีฟ้าคนโซนอินเดียเอเชียเนาะหน้าตาเป็นหมวยหมวย ตรงเนี้ย ทัศนคติวัฒนธรรมสภาพสังคมมันหล่อหลอมให้คนเรามีความต้องการสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปคนจีนก็ต้องการอาจจะต้องการสินค้าที่มีไอทีเข้ามาเพราะว่าเขา มีความเจริญและ คนที่เป็นผิวเข้มๆแบบนี้อาจจะ ถ้าโตขึ้นในกลุ่มประเทศทางแอฟริกาอาจจะยังไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเนาะอาจจะมีความรู้น้อยความคิดก็จะเปลี่ยนไป ความคิดที่บอกมาตรงนี้มันจะนำไปสู่ของการ คิดที่จะเลือกสินค้าอยากจะสั่งสินค้าอยากจะได้สินค้าอะไร เราจะเห็นได้ว่าหลายๆสินค้าหลายๆธุรกิจมันจะมีสินค้าที่ตอบสนองคนเราไปทุกๆที่คนเอเชียคนผิวเข้มคนฝรั่ง คนที่เป็นลักษณะแตกต่างกันเนาะตรงนี้ก็ดูสังคม วัฒนธรรมศาสนาไล่ไปเนาะเรื่องของสังคมต่อมา PEST ตัว T ตัวนี้ด้านบนก็คือ เทคโนโลยี เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปหลายบางประเทศยังไม่มีอินเทอร์เน็ตแอฟริกายังไม่มีอินเทอร์เน็ตบางประเทศก็ยังไม่มีใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตบางประเทศก็ 3G 4G 5G ไปแล้ว แตกต่างกันการรับรู้ในเรื่องของสินค้าและบริการมันเปลี่ยนแปลงไป เป็นไงเราดูโซเชียลมีเดียเราใช้ Facebook กันเป็นไงเอ่ย แป๊บเดียวคิดติดถ้าเป็น Twitter เป็นไงติดแฮชแท็กเนาะ top ทวิต top 10 ขึ้นไปเลยเนาะตัวแฮชแท็กเป็นไงดูใจน้ำยังร้ายๆร้ายๆเนาะร้าย โซเชียลเป็นไงอ่ะเรามองดูญี่ปุ่นผลิตขนมมา อ่ะแป๊บเดียว Facebook มีคนลิงก์กันไปลิงก์กันมาแชร์กันไปแชร์กันมามาที่ไทยถึงไทยแล้วคนไทยก็เริ่มเห็นอยากได้สินค้าที่มันเป็นแบบนี้เมื่อไหร่จะมาในไทยนะหรือยังไงฉันมีกำลังนิดนึงฉันสั่งซื้อเลยธุรกิจเริ่มขายได้เริ่มขายสินค้าและบริการได้ ธุรกิจโลจิสติกส์ของเราก็เหมือนกัน เรื่องของ IT เนี่ยต้องเข้ามา tracking สินค้าเช็คสถานะดูตำแหน่งพิกัดต่างๆถ้าเราเข้าไปทำธุรกิจในประเทศที่ไม่มี IT เราจะต้องปรับตัวอย่างไรตรงนี้เป็นหลักพิจารณาต่อมาเป็นตัว E เนาะ E ตัวหนึ่งคือ environment เดี๋ยวมีสอนในบทที่2อันนี้เกริ่นนำก่อน อันนี้เป็นธุรกิจที่ในปัจจุบันต้องใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม สภาพอากาศ พลังงานทดแทนต่างๆ เหล่านี้เป็นเทรนด์ในยุคปัจจุบัน ทุกองค์กร ทุกธุรกิจ ถ้าทำธุรกิจระหว่างประเทศ บางประเทศมีกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมถูกบัญญัติขึ้นมา เราจะต้องปฏิบัติตาม
ไม่ชอบแบบฝรั่งอ่ะเพราะฝรั่งก็ชอบ
ถ้าไม่ทำตามก็จะถูกถอนการลงทุน เช่น ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งในโลกนี้เดี๋ยววันนี้มีบอก เขาเน้นมากเลย ทวีปต่างๆ บางทวีปเน้นเรื่องของธุรกิจที่เป็นสิ่งแวดล้อม ธุรกิจนี้ไม่ใช่เราผลิตสินค้าที่เป็นสิ่งแวดล้อม แต่ว่ากระบวนการการผลิต เราอาจจะต้องใช้พลังงานทดแทน อาจจะต้องมีการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แหล่งธรรมชาติ หรือการใช้ขยะเนาะ เอาตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต้องย่อยสลายได้เนี่ยเป็นทิศทางแบบเนี้ย ธุรกิจบางธุรกิจปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะๆเขาไล่กลับประเทศเลย หมายถึงว่าผลิตปล่อยตั้งโรงงาน สมมติไปตั้งโรงงานที่ไทยแล้วไทยเราเคร่งเรื่องสิ่งแวดล้อมมากเลย มาจากจีนโรงงานจากจีนมาตั้งแล้วปล่อยแม่น้ำปล่อยของเสียลงแม่น้ำปล่อยก๊าซขึ้นไปบนฟ้า เรามีสิทธิ์กรมโรงงานอุตสาหกรรมของไทยเรามีสิทธิ์ถอนใบอนุญาตการลงทุนได้ ถ้าเราเคร่งเรื่องนี้เนาะอันนี้เป็นแบบนี้เป็นทิศทางแบบนี้ ต่อมาเรื่องของกฎหมายกฎหมายของเรานี่แน่นอน เข้าไปประเทศไหนประเทศหนึ่งปฏิบัติตามกฎหมาย ไล่ไปถ้าเป็นโลจิสติกของเราดูเว้นแต่ศุลกากร พิธีการนำเข้าส่งออกอนุญาตอะไรบ้าง ไม่อนุญาตอะไรบ้าง เราจะต้องดำเนินการให้เป็นแบบนั้น เรื่องของกฎหมายเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตรา อัตราแลกเปลี่ยนเงิน สกุลเงินเนาะการนำเงินเข้านำเงินออกจากประเทศทำได้อย่างไร การถือหุ้น อนุญาตให้ต่างชาติถือหุ้นไหมไม่อนุญาต หรือต้องให้คนประเทศนั้นเข้ามาร่วมถือหุ้น อันเนี้ยเป็นทริคต่างๆมากมาย รวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคน เช่น แต่งงานเพศเดียวกันอันนี้ตาขึ้นมาใหม่ พกอาวุธปืนในที่สาธารณะในสหรัฐอเมริกาอันนี้ต้องเกี่ยวข้อง อะไรที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆ กฎหมายตัวเนี้ย เวลาเราจะเข้าไปดำเนินธุรกิจเบื้องต้น ต้องมอง ซึ่งทั้งหมดเนี้ย PESTEL มันมีตัวย่อของมันก็คือคำข้างหน้า political economic social technology environment legal หรือกฎหมาย PESTEL ทั้งหมดนี้เป็นหลักเบื้องต้นเบสิกที่จะพิจารณาหลักการของการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในวิชานี้จะมองให้เราเห็นในธุรกิจโลจิสติกเนาะเบื้องต้นก่อนว่าเราจะดำเนินธุรกิจต่างประเทศเราต้องพิจารณาอะไร หรือเราอยากทำธุรกิจในต่างประเทศตัวเนี้ยหลักการตัวนี้มันจะเป็น basic ที่เราต้องมองประเทศนั้นมองให้ขาดว่า
ชอบผมเนาะ
เช่นอาจารย์จะส่งสินค้าไปขายที่จีนน่ะ อาจารย์ก็ต้องมองก่อนเฮ้ยการเมืองของจีนน่ะเขาเป็นแบบไหนดูซิว่าเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์รู้จักไหมเอ่ยคอมมิวนิสต์เนาะเดี๋ยวมีคำอธิบายในบทที่2เศรษฐกิจเฮ้ยสกุลเงินเขาเป็นสกุลเงินอะไรเขาจะแลกเปลี่ยนกับสกุลเงินบาทเนี่ยเราจะขาดทุนหรือเปล่า1 1 5 5หยวนเท่ากับ1บาทหรือถ้าไปแลกกับ อเมริกาสกุลเงินดอลลาร์สมมุติเอาเลขกลมๆ35หรือ30บาทมันแข็งค่าหรือมันอ่อนค่า อาจารย์เอาเงินไปล้านหนึ่งไปลงทุนจะคุ้มไหม อันนี้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องของผู้บริโภคดูไปเรื่องของไอทีใช้อย่างไรในประเทศนั้นสิ่งแวดล้อมต้องดูนิดนึงรักษาสิ่งแวดล้อมให้ประเทศเขาด้วยเนื่องจากสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันและก็กฎหมายตัวสำคัญเนาะตรงนี้อาจารย์จะไปขายที่จีนอาจารย์ก็ดูจีนทั้ง5มิตินี้ขออภัย1 2 3 4 5 6 6มิตินี้เนาะ6มิตินี้มองซิว่าประเทศจีนสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศเขาเป็นแบบไหน นี่ก็คือใบเบิกทางในการทำธุรกิจเบื้องต้นวันนี้ก่อนเนาะเรื่องของบทที่1ของเรามีหัวข้อต่างๆเนาะหัวข้อที่สำคัญเริ่มต้นตั้งแต่ความเป็นสากลเรื่องของให้เรารู้จักธุรกิจระหว่างประเทศไล่ไปเรื่อยๆจนเป็นสาเหตุและปัจจัยสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจ บทนี้เป็น introduction เบื้องต้นให้เราเข้าใจก่อนว่าไอ้ international เนี่ย ในด้าน business เนี่ยมันจะปรับความคิดเราได้อย่างไรเนาะมันจะปรับความคิดเราเป็นอย่างไร